ข้อ สี่ ฝนกำลังตกลงมาด้วยอัตราเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาที และทำมุม ยี่สิบ องศากับเส้นแนวดิ่ง ตัวนี้ ทำมุม ยี่สิบ องศา กับแนวดิ่ง อันนี้เป็นมุมเดียวกันนะ มัน เป็นมุมแย้งกันถูกไหม ตรงนี้ก็ ยี่สิบ โอเคนะครับ ตามนี้ รถกำลังเคลื่อนที่ผ่านฝนให้คำนวณหา ข้อ A มุมฟรีที่คนขับเห็นฝนตกกระทบ กระจกรถเมื่อรถมีอัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฮไลท์ตรงส่วนนี้ไว้ คนขับเห็นฝนตก ตัวนี้เขาให้ข้อมูลของ นะจะต้องเป็น เม็ดฝน ที่ถูกมองโดยคนขับในรถ ดังนั้น เราก็ ตั้งสมการก่อน ข้อ A เราต้องหาค่าของ V ของฝนที่ถูกมองโดยคนในรถ ก็เท่ากับ V ฝน ลบ V ของรถ วี ซี ตัวนี้ V ของรถเราแปลงจาก หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้กลายเป็นเมตรต่อวินาที คูณกับ ห้าส่วนสิบแปด ได้เป็น สิบหกจุดหกหกเจ็ด เมตรต่อวินาที วี ซี ตัวนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้าย เรามาเขียนแกนอ้างอิงก่อน เราอ้างอิงแกน x ไปด้านขวาเป็นบวก แกน y ชี้ขึ้นเป็นบวก เราจะเขียน วี ซี เป็นเวกเตอร์ได้ว่า สิบหกจุดหกหกเจ็ด ไปตรงกันข้ามกับแกน x ก็ติดลบ สิบหกจุด หกหกเจ็ด i บวก แนวแกน y ไม่มีก็เป็น ศูนย์ j เมตรต่อวินาที ต่อมา วี อาร์ ก็เขียนเป็นเวกเตอร์ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาที เดี๋ยวแตกไปยังแกน x มันจะเป็นค่าบวก ตัวนี้ก็เป็น สามสิบ ไซน์ ยี่สิบ องศา อันนี้คือแกน i แล้วก็เดี๋ยวแตก สามสิบ เข้ามาแกน y เป็น cos ยี่สิบ องศา ซึ่งมันชี้ตรงกันข้ามกับแกนบวก y ดังนั้นตัวนี้ติดลบ ก็จะได้เวกเตอร์ วี อาร์ เป็น สิบจุดสองหกหนึ่ง i ลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง j เมตรต่อวินาที วี อาร์ เทียบ C เท่ากับ วี อาร์ ตั้งก็ สิบจุดสองหกหนึ่ง ลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ลบกับค่า วี ซี ลบ สิบหกจุดหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็จะได้เป็น ยี่สิบหกจุดสองเก้าสองแปด ยี่สิบหกจุดเก้าสองแปด i ลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง j เมตรต่อวินาที หาขนาด วี อาร์ เทียบ C เท่ากับ square root ของ ยี่สิบหกจุดเก้าสองแปด ยกกำลังสอง บวกกับลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้กำลังสอง เท่ากับ สามสิบแปดจุดเก้าแปดห้า เมตรต่อวินาที เดี๋ยวเราจะมาหาค่ามุมกัน เราก็เขียนตัวเวกเตอร์ก่อน เดี๋ยวมันไปด้านขวา นับความเร็วไปด้านขวาตรงนี้ ยี่สิบหกจุดเก้าสองแปด เมตรต่อวินาที แล้วก็เดี๋ยวชี้ลงเป็น ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เมตรต่อวินาที อันนี้ v ของ r เทียบ c เออเซตาที่เราต้องหาเนี่ย เรากลับไปดูที่รูป เวลาฝนมันตกกระทบเข้ามา มันจะมีแกนเฉียงอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ซึ่งทำมุมกับแนวระดับ อ่า แนว แนวดิ่ง ตัวนี้ สามสิบ องศา มันเป็นกระจกใช่ไหม เราก็เขียนไว้ก่อนว่า ขีดเส้นมาเส้นหนึ่ง มันเป็นเส้นกระจก ตรงนี้ มันทำมุมแต่เดิมอยู่แล้ว สามสิบ องศากับแนวดิ่ง ตัวนี้ เขียนเล็กๆหน่อย สามสิบ องศา สิ่งที่โจทย์ให้หา โจทย์ให้หาค่านี้ครับ ให้หาค่าตัวมุมฟรีนะครับ เป็นมุมที่มันที่เม็ดฝนเนี่ยกระทำกับกระจกรถ โดยที่เราจะต้องหาค่าตัวเซตาออกมาก่อน ว่าเซตาตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็ดำเนินการหาครับ แทนเซตาเท่ากับด้านตรงข้ามส่วนด้วยด้านชิด ก็เป็น ยี่สิบหกจุดเก้าสองแปด หารด้วย ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้ได้มุมเซตามาเท่ากับ สี่สิบสามจุดหกแปดเจ็ด องศา ดังนั้น มุมฟรีจะมีค่าเท่ากับ สามสิบ องศา บวกกับ สี่สิบสามจุดหกแปดเจ็ด องศา ก็จะได้ เจ็ดสิบสามจุดหกแปดเจ็ด องศา อันนี้เป็นคำตอบ ต่อมาข้อขอไข่ อันนี้ต้องวิเคราะห์นิดหนึ่ง ข้อ B เขาบอกว่า ถ้าเปลี่ยนมุมฟรีเป็น เก้าสิบ องศา อัตราเร็วของรถจะเป็นเท่าไหร่ นะนั่นหมายความว่าเมื่อฟรีเป็น เก้าสิบ องศา แต่ตัวตัวเนี้ย สามสิบ องศายังคงเดิมนะครับ เซตาจะเปลี่ยน ก็เขียนไว้ ข้อ B เขาให้หาค่า V ของรถ เมื่อฟรีเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นเซตาเนี่ยจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาลบมุมเดิม มุมที่เนี่ยกระจกมันกระทำกับแนวดิ่ง สามสิบ องศา ก็จะได้ว่าเซตาของเรามีค่าเท่ากับ หกสิบ องศา หมายความว่าเซตาตรงนี้ทีแรกเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดหกแปดเจ็ด องศา เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเซตาตรงนี้ให้กลายเป็นค่า หกสิบ องศา นะครับ เราก็กลับไปดูจากสมการที่เราตั้งไว้ วี อาร์ เทียบ C เท่ากับ วี อาร์ ลบกับ วี ซี เราจะหาค่า วี ซี ครับ ก็สลับข้างกัน ตัวนี้ วี ซี เท่ากับ วี อาร์ ลบ วี อาร์ เทียบ C จากแต่เดิมนะครับจาก วี อาร์ ตัวนี้มีค่าเท่ากับของรถนะครับ อ่าของฝนของฝน วี อาร์ เท่ากับนี่แรกเริ่มเดิมทีมันคือค่านี้ ก็ก๊อปมา ให้พิจารณาตามนี้ครับให้พิจารณาว่า วี ซี ในแนวแกน y อ่ะ วี ซี ในแนวแกน y ไอตัวรถตัวเนี้ย มันต้องมีค่าในแนวเออความเร็วในแนวแกน y อ่ะเป็นศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมเพราะรถจะมีค่าความเร็วในแนวแกน x เท่านั้น ถ้าเกิดว่า เจ้าตัว ความเร็วของรถในแนวแกน y เป็นศูนย์ ดังนั้น วี อาร์ มันเป็นตัวตั้งใช่ไหม ตัวตั้งตัวนี้นะครับ ไปดูที่ตัวแกน j หรือแกน y มันติดลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เดี๋ยวลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ต้องมาลบกับ ค่าตัว วี อาร์ เทียบ c ซึ่ง วี อาร์ เทียบ c อ่ะแนวแกน j ก็จะต้องเป็น ลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ด้วย เพื่อที่ มันจะได้หักล้างกัน แล้ว วี ซี ตรงนี้จะเป็นศูนย์ อ่ะอีกทีนะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ย วี อาร์ ของเราอ่ะมันคือ สิบจุดสองหกหนึ่ง แล้วก็ลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง มันต้องไปลบกับ ข้างบนเนี้ยเป็นอะไรสักอย่าง แต่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ต้องมีค่าเป็นลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง โอเคนะ ไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้า วี อาร์ เทียบ C เนี่ย แนวแกน y มันยังคงต้องเป็นลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง อยู่ เพื่อที่ลบชนลบเป็นบวก ก็ลบ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบแปด ก็ตัดกัน นะครับ ดังนั้น เจ้าตัว วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน y ต้องมีค่าเป็นลบ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เมตรต่อวินาที นะครับ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่า ตอนนี้ อันนี้คือ วี อาร์ เทียบ C ใช่ไหม เป็นข้อมูลของ วี อาร์ เทียบ C ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ยังคงเดิม เพียงแต่เซตาเปลี่ยน เซตาเปลี่ยน นะครับ เซตาในที่นี้เปลี่ยน มันจะส่งผลให้ วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน x เปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ลองวาดรูปให้ดู นะครับ ถ้าเกิดว่า วี อาร์ เทียบนี่มันเปลี่ยนใช่ไหม มุมมันเปลี่ยน อ่า สมมุติมุมมันมากขึ้น ดูนี้กว่า มุมมันมากขึ้น อ่า ก็ได้เป็น มุมตัวนี้มานะครับ ได้เป็นตัวมุมใหม่ เห็นไหมว่าเส้นทางความเร็วในแนวแกน x เนี่ยมันจะสั้นลง แต่ว่าแกน y ต้องคงเดิมนะ ห้ามเปลี่ยนอพอเราทราบแบบนี้แล้ว เราก็จะมาหาค่าตัวฝั่งนี้ใหม่นะครับ เราจะใช้ค่า tan theta tan theta เท่ากับด้านตรงข้ามก็เป็น วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน x ส่วนด้วยด้านชิด ก็ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่ วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน y อันนี้ค่าเดิมนะครับ วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน y เราจะได้แทนตัวเนี้ยโจทย์กำหนดให้มันเป็น หกสิบ องศา เท่ากับ วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน x ส่วนด้วย ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน x จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปดจุดแปดสองแปด เมตรต่อวินาที ชี้ไปทางด้านขวา อ่านี่เห็นไหม วี อาร์ เทียบ C ในแนวแกน x ค่าเปลี่ยนเมื่อมุมเซตาตรงนี้เปลี่ยน ใช่ไหมเขาให้ฟรีเป็น เก้าสิบ ดังนั้นเซตาตรงนี้คือ หกสิบ พอมันเปลี่ยนค่าในแกน x ก็เปลี่ยน แต่ค่าแกน y ต้องให้เป็นค่าคงเดิมอยู่ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาเขียนเวกเตอร์ วี อาร์ เทียบ C ใหม่ จะได้เป็นเวกเตอร์ วี อาร์ เทียบ C มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปดจุดแปดสองแปด i แล้วก็ลบกับตัวนี้แนวแกน y ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง j เมตรต่อวินาที ดังนั้นเราก็จะได้ค่า วี ซี วี ซี นะครับ เท่ากับ วี อาร์ ตั้ง วี อาร์ คือตัวนี้ สิบจุดสองหกหนึ่ง ลบยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ลบกับ วี อาร์ เทียบ C สี่สิบแปดจุดแปดสองแปด ลบยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เห็นไหมครับว่าตัวล่างต้องหักล้างกันหมด เพราะว่า วี ซี ในแนวแกน y ต้องไม่มี เราก็จะได้ค่าลบสามสิบแปดจุดแปดสองแปด i บวก ศูนย์ j เมตรต่อวินาที ดังนั้นขนาดของ วี ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ของ ลบ สามสิบแปดจุด แปดสองแปด ยกกำลังสอง เท่ากับ สามสิบแปดจุด แปดสองแปด เมตรต่อวินาที ข้อนี้ก็จบ ข้อนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อ เขาให้คนสังเกตเมื่อกระจกรถมันเอียงทำมุม สามสิบ องศาอยู่แล้ว เริ่มแรกเราก็ต้องไปหา V ของ R เทียบ C มาก่อน V ของฝนที่ถูกมองโดยคน แล้วเราก็มาวาดรูปนะครับ ใส่มุมของกระจกเข้าไป เราถึงจะสามารถหาค่าฟรีออกมาได้ ทีนี้เขาเปลี่ยนค่าฟรีบ้าง หรือก็คือเขาเปลี่ยนค่าเซตาตรงนี้บ้างนะครับ แล้วให้หาความเร็วของรถ บางคนเนี่ย พอเขาเปลี่ยนเซตาตรงนี้ใช่ไหม เขาก็ไปแตกแรงตรงนี้ อ่ะแตก V แตก V ตรงนี้ ก็จะได้ V ในแนวแกน x ตัวใหม่ แล้วก็ V ในแนวแกน y ตัวใหม่ ซึ่ง V ในแนวแกน y มันจะหักล้างกันไม่หมดใช่ไหม เพราะว่าค่าในแนวแกน y มันเปลี่ยน พอมันหักล้างกันไม่หมดมันก็ไม่ถูก นะครับ อ่ะก็ต้องให้ค่าในแนวแกน y นี่คงที่ เพื่อที่ว่ามันจะได้หักล้างกัน เพราะว่าตัวรถอะความเร็วในแนวแกน y ต้องไม่มีนะครับ จะมีแค่ความเร็วในแนวแกน x เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ